สวัสดีครับ ผมลักกี้จากบริษัท The Three Touch ครับผม วันนี้ผมจะมาแจ้งทุกคนให้ทราบว่ามีของเข้ามาล็อตใหม่ของกระเบื้องนำเข้าครับผมที่เป็นเนื้อแน่นค่าการดูดซึมน้ำต่ำเป็นกระเบื้องดินเผาไฟสูงครับก็จะมีโทนสีนี้เป็นสีอ่อนครับผมขนาด 8 นิ้วคูณ 8 นิ้วหรือ 20 เซนคูณ 20 เซนครับผม 12 นิ้วคูณ 12 นิ้วเข้ามาเพิ่มเติมครับผมตัวนี้ครับเนื่องด้วยการตอบรับที่ดีจากลูกค้าครับผมผมก็เลยนำเข้ามาเพิ่มเติมครับ ราคาผมยังให้ราคาพิเศษราคาเดิมได้เลยครับผมอยู่ที่ 450 บาทต่อตารางเมตรครับผมราคารวม VAT แล้วครับตัวนี้เนี่ยสามารถติดต่อสอบถามกับช่องทาง Official หรือเข้ามาที่สาขาเสรีไทยหรือสาขาท่าน้ำนนท์ได้เลยครับผมผมจะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันครับผม
ถ้าอยากได้สีแผ่นเล็กแต่ว่าเป็นสีเข้มแบบแผ่นใหญ่มีไหมฮะ
มีครับผมถ้าอย่างเป็นแผ่นเล็กสีเข้มแบบแผ่นใหญ่จะมีอีกรุ่นหนึ่งครับผมก็จะเป็นสีใกล้เคียงกับแผ่นใหญ่เลยก็มีเช่นกันครับผมตัวนี้แต่ว่าก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบโทนสีอ่อนด้วยครับผม
อืม
ครับ